สวัสดีครับ มื้อนี้เฮามายามนะครับ มายามกุ้ง ที่เฮาใส่ไว้มื้อก่อนครับ มื้อก่อน มาเบิ่งนะครับว่ามันสิมีกุ้งบ่ หมายนี้ก็บ่เคยมาใส่จักเทื่อนะครับ นี่ครับ มีบ่
ปลา
โอ้ ปลาครับ ปลาหยังอ้าย
ปลาบู่
โอ้ ปลาบู่ครับ
บู่ครับบู่
นี่นะครับ
ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
คือบ้านเฮาว่าเบิ่งปลา ปลาบู่ครับ โอ้
พี่ก็มีปลาบู่
คือกันแหละครับกับบ้านเฮา สานี่ปลาบู่หลายครับ กุ้งบ่ถืกดอก ปลาบู่กินเบิดครับ ใส่ไว้คือเก่าครับ
สงสัยเกาหลีก็มีนางเอี้ยครับ ก็ได้มีปลาบู่
ปลาบู่ทองครับ แต่อันนี้บ่ทองนะครับ
ปลาบู่ต้มอย่างเดียวครับ
เบิ่งอีกหลังต่อไปครับ เป็นไง มีปลาบู่คือเก่าบ่
สองบู่ครับ
โอ้ ถืกปลาบู่อีกแล้วครับ โอ้ ตาย ได้กุ้งได้ปลาบัดนี้ครับ โอ้ ปลาบู่ครับ กุ้งบ่ถืก
มาจั่งใด เงียบเลย ยังบ่นี่
ยัง ยัง
หลายปลาบู่
นี่นะครับ
เอาปลา
หลังที่ผมใส่ไว้มื้อนั่นแหละครับ โอ้
มีปลาบู่
หลังนี้บ่มีปลาบู่ครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน เปิดเบิ่งนิด โอ้ พุ้นนะครับ นี่คันบ่มีปลาบู่มันก็ถืกอยู่ครับ คันหลังที่มีปลาบู่ กุ้งอยู่ในท้องปลาบู่เบิดครับ โอ้ ปลาซิวน้อยครับ
20 บาท บ้านเฮา
หลังนี้ 20 บาท 20 บาท
20 20 มีปลาขวดมั้ง ไปไป
ยังอีกครับ ตามไปเบิ่งอีกต่อครับ
เดี๋ยวแรงแล้วไม่ต้ม
ตอนนี้ก็ ยามกุ้งวานสิได้ก้อยกุ้ง
บูก้อยกุ้ง
อันนี้หลังเลิกงานครับ ประมาณ6 โมงกว่าแล้ว ใกล้สิมืดแล้วครับ มายามหลังเลิกงาน หนาวๆอยู่ครับ เย็นๆอยู่ โอ้ปลาบ่อนว่ะ ใช่ไม่ใช่ล่ะ นี่ละ
ตื่นจริงๆตื่น
โอ้ตื้นๆหลังสามเหลี่ยมงาลงข้างเดียวอะ หลังสามเหลี่ยมเป็นจั่งใด
ตื่นไม่ทั่ว
โอ้ปลาบูอีกแล้วครับ
แต่พูดหลายฮะ
เดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่งนะครับ โอ้ตัวใหญ่เติบครับปลาบู
โอ้ย มีถุงใส่หัวหัน โดนน้ำ
บรรยากาศดีครับ หนาว
ซึ่งนี่ถ้าก้อยแซ่บซุ่มนี้ตัวใหญ่โพด
กุ้งตัวบ่ใหญ่ครับสานี่ บ่คือสิไปใส่สาก่อนก่อนครับ ตัวน้อย ใส่ตื้นแท้ เบิ่งกันต่อไปครับ หลังต่อไป
เพิ่นไป
บ่ แม่นบ่ฮึ หนึ่งเลย โอ้ย จนไปบ่เป็นครับปลาบูท้องไข่อ่างลาง ถืกเกือบซุหลังครับ
บ่มีกุ้งจักตัวเลยทางนี้มีแต่ปลาบู
โอ้พู้นน่ะครับ ปลาบู กุ้งบ่หลายครับกุ้ง
ไปบ่เป็นว่ะ
ปลาบู่นี่ล่ะมันแซ่บ เบิดไป
ปลา
โอ้ เหลือหลังนี้หลังสุดท้าย ตามเบิ่งครับหลังสุดท้าย มีหมานบ่ สิได้ก้อยกุ้ง สิได้ต้มปลาครับ
บู
มีปลาบู่อีกแล้วครับ โอ้
เรียบร้อย
นี่ครับ เดี๋ยวผมสิให้ชมผลงานรวมนะครับ ว่าได้หลายส่ำใด นี่นะครับ ผลงานรวมมื้อนี้ กุ้งก็ก้อยน้อยหนึ่งครับ แต่ว่าปลายังได้ต้มหลายเติบอยู่ครับ
เดี๋ยวแลง
เดี๋ยวแลงแล้วครับ มื้อนี้
เบิ่งเมนูบัดนี้
ครับ ก็ท่านที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ